เสียงกีบวัวควายเดินเป็นฝูง เสียงแส้ดีดเบาๆ เส้นทางของนายฮ้อยคำไม่ได้ง่ายดายเลย เพื่อพาฝูงวัวควายไปขายยังเมืองโคราช เขาต้องพาพวกมันเดินฝ่าป่าลึกที่ผู้คนเรียกขานว่า ดงพญาไฟ เสียงลมพัดแรง เสียงไฟลุกพรึบๆแทรกเบาๆ ที่นี่ขึ้นเชื่อว่าดินแดนแห่งอาถรรพ์ต้นไม้หนาทึบเหมือนไม่มีทางออก กลางคืนมักมีเปลวเพลิงประหลาดลอยวูบวาบ บ้างว่าคือไฟพญานาค บ้างก็ว่าคือวิญญาณเร่ร่อนที่เผาผู้คนให้วอดวาย นายหอยพึมพำ โอ้ย ดงพญาไฟนี่บ่มีไผอยากฮอดมา แต่เฮาต้องฝืนเพื่อวัวควายเหล่านี้ เสียงวัวร้องฮือฮือ เสียงฝีเท้าตื่นตกใจ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ความน่ากลัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ผีกระหังบินโฉบไปมา เสียงหม้อกระทบกัน ดังก้องแก๊งข่มขวัญฝูงวัวควายให้แตกตื่น เสียงฟิว ลูกดอกพุ่ง วัวร้อง ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีลูกดอกอาบยาพิษแหวกอากาศเฉียดผ่านตัวนายหอย เป็นสัญญาณเตือนจากเผ่าลึกลับในดงพญาไฟ นายหอยเสียงฮึด ถ้าบ่มีเวทมนต์ปกป้องกสิพาวัวควายไปบ่ฮอดโคราชแน่แท้ เสียงสวดคาถา เสียงสายลมสงบลง ด้วยตะกรุดและคาถาที่สืบทอดมา นายฮ้อยคำจึงต้านทานผีป่าและพิษภัยในดงพญาไฟได้สำเร็จ ฝูงวัวควายกลับมาเดินเรียงแถว เดินทางต่อสู่โคราชอย่างปลอดภัย ดงพญาไฟยังคงเป็นป่าลึกลับ เต็มไปด้วยตำนานชวนขนลุก แต่สำหรับนายหอย นี่คือบทพิสูจน์ของความกล้า และหัวใจนักสู้ที่ต้องการเพียงอนาคตที่ดีกว่าสำหรับครอบครัว